เอาละครับ เราก็กลับมาอยู่กับเกม No Way To Die อีกแล้วนะครับผม ตั้งแต่ผมได้เล่นมานะครับ เลเวลตอนนี้ผมก็อยู่ที่ สามสิบเอ็ด แล้วนะครับผม ผมก็ได้ เอ่อ ได้มีอุปกรณ์ได้สร้างตัวนี้นะครับผม อันนี้ ตัวนี้ผมก็ได้อุปกรณ์มาครบแล้วนะครับ ผมว่าจะสร้างตัวนี้มาหนึ่งชิ้นนะครับ เพื่อเอามาสร้างปืนนั่นเองนะครับ นี่ผมจะกดวางไว้ก่อนนะครับ ตัวนี้มันบอกว่าเป็นโต๊ะสร้างปืนนะครับผม โต๊ะสร้างปืนกับอุปกรณ์ปืนหลายๆอย่างนะ ตัวนี้ก็จะเป็น เอ่อ เป็นเหมือน เหมือนปืนที่ใช้ในการการบังบ้านนะครับผม แต่ของเขาโอ้นี่ไง นี่ไง นึกว่ามันไม่มี แสดงว่าเลเวลเราต้องสูงกว่านี้นะครับ ค่อยสร้างได้ในปืนที่ผมเก็บมา เออไม่มีแฮะ ปืนที่ผม เอ่อ ตัวนี้ใช่ไหม ตัวนี้ ใช่ไหมวะ เอ่อ semi-auto เดี๋ยวนะผมต้องดูก่อน เออ ใช่ ตัวนี้ ปืนที่ผมเก็บมา ต้องเป็นตัวนี้แน่นอนเลย โอ้ ปืนนี้ เอ เค เอ เค สิบห้า เก้าสิบ เลเวล เก้าสิบ เลยนะครับผม ตัวนี้เป็นปืนลูกซอง เฮ้ย ปืนสั้นตัวนี้เป็นปืนแบบยิงนัดเดียว ปืนแรงๆอ่ะ เอ่อ อันนี้ เอ็ม สี่ เอ็ม สิบหก นะครับ พวกธนู เลเวลผมยังไม่ถึงอ่ะ แต่ว่าผมจะสร้างให้ตัวนี้ก่อนก็แล้วกัน มีหน้าไม้นะครับผม หน้าไม้ลูกธนู เราต้องเตรียมลูกธนูด้วยดิ แต่ว่าปลอกกระสุน ปลอกกระสุนเราสร้างจากไหนวะ มันต้อง มันต้องหา เออ นี่ไง ปลอกกระสุน อ๋อ ต้องเอาไอ้ตัวนี้มาสร้างใช่ไหม เดี๋ยวผมต้องหาไอ้นี่ก่อน เพราะว่าผมต้องการปลอกกระสุนนะครับ เพื่อมาสร้างกระสุนนั่นเอง กระสุนผมเหลือ สามสิบหก นัดเอง เดี๋ยวผมต้องหาก่อน โอเค เดี๋ยวผมจะเอาไอ้ตัว iron bar มาใส่ก่อนนะครับผม เป็นตัวที่ไว้สร้างตัวนี้ ผมจะเอา ยี่สิบ ชิ้นเลยก็ได้ ประมาณกี่นาทีวะเนี่ย เอ่อ ประมาณ สี่สิบ นาทีนะครับ โอเค เฮ้ย เอาทำไม เฮ้ย ใช่เหรอ เมื่อกี้ แสดงว่า เออ มัน มัน มันสร้างได้เยอะอยู่นะเมื่อกี้เนี่ย มัน ผมก็นึกว่ามันสร้างได้แค่ เออ ชิ้นเดียว แต่ว่ามันสร้างได้ สองร้อย ชิ้นเหรอ อ๋อ นี่ไง แสดงว่า หนึ่ง ชิ้น เดี๋ยวนะ ผมต้องไปที่ หนึ่ง ชิ้นก่อน อ่า หนึ่งชิ้น หนึ่งชิ้นมันสร้างได้ สิบ ลูกนะครับผม ลูกกระสุน สิบ ลูก ส่วนอันนี้มันสร้างได้ สองร้อย โอเค พอดีเต็ม สร้างได้ สองร้อย เออ เดี๋ยวเราจะไปที่ตรงนั้นกันก่อน ออกไปที่ด้านนอกไปฟาร์มของกันก่อนนะครับ ผมมีอะไรในกระเป๋าไหม โอเค น่าจะได้อยู่มั้ง เตรียมลูกกระสุนไปด้วย ออกไปฟาร์มกันก่อน เอาของ เอาของ โอเค ตรงนี้ก็มีไอ้นี่เปิดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้ามาที่ตรงนี้กัน เพราะว่ามันเป็นพื้นที่สีแดง เรามีปืนแล้วน่าจะปลอดภัยอยู่มั้ง เดี๋ยวเราจะมาดูที่ตรงนี้ด้วย ตรงแคมป์นี่ด้วย โอเค โอ้โห ไอ้จิงโจ้นี่หว่า เดี๋ยว ผมต้องเปลี่ยนเป็นคาตานะ โอ้โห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  ไม่ได้ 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 เยอะเกิน โอ้โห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  เฮ้ย อุ้ย อือหือ มัวแต่เมอ โอเค ตรงนี้มีหมาป่านะครับ เนี่ยหมี หมี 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 เฮ้ย ทำไมมัน มันเดินมันเหนื่อยอะ อุ้ย เกือบ เกือบไปแล้ว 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 โอเค โอเค ได้แล้ว โอ้โห เหลือสิบเอ็ดนัดเอง ดีหน่อยนะที่เราเอาเตรียมอาวุธนอกจากไอ้นี่มาด้วยนะครับ เดี๋ยวผมต้องใส่ตรงนี้ก่อน โอเค น่าจะมีไอ้ตัวนี้เยอะนะ เพราะว่าเข้ามาหลายรอบแล้ว น่าจะรู้พื้นที่ได้แหละ โอเค เดี๋ยวใช้ปืนให้หมดเลย เพราะว่าเราทำไปตั้งสองร้อยนัดนะครับ โอเค อุ้ย อื้อหือ อุ้ย ถอย อื้อหือ ไม่ทันเว้ย โอเค เติมยาก่อน เฮ้ย อื้อหือ โอ้ กระสุนหมดแล้ว ลืมดูเลยเมื่อกี้ โอเค เดี๋ยวนะ ขอเก็บของก่อน เอ่อ ตรงนี้มีนั่นนะครับ เฮ้ย เฮ้ย อื้อหือ โอเค ได้แล้ว เอ้า ไม่ได้อะไรเลย โอ้ โอเค ตรงนี้มีทหาร เฮ้ย มีเหรียญนะครับผมกับไอ้ตัวนี้ โอเค โอ้ย อื้อหือ เข้ามา เข้ามา มันมาเยอะจังเลยเว้ย โอเค เดี๋ยวถอยก่อน ถอยก่อน อืม อืม นี่ทหาร อ้าว ทหารเราค้นแล้วนี่หว่า มาที่ตรงนี้ รอมันมาก่อน โอเค ฟันเลย อุ้ย โอ้ย ไม่ตายเว้ย โอเค ได้อะไร ตัวนี้ เดี๋ยวผมจะมาฟัน ฟัน เฮ้ย รถ โอ้โห มัน มันกดออกไปช้าเลยเว้ย เวลาเลี้ยวอ่ะ มันต้องวิ่งตรงอย่างเดียวนะเนี่ย โอเค หมดไหม ได้ละ ได้ละ เดี๋ยวมา โอ้โห ตัวเกลเล็ม โกเลม โกเลม อุ้ย สตันเลย เดี๋ยว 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 โห เข้ามาเยอะมาก ถอย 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 โอ้ย ออกไปก่อน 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 ลืมไปว่าตัวเองยังสร้างกระสุนไม่เสร็จ <laughs> แต่ไม่เป็นไร ตัวนี้ เฮ้ย มันมีไอ้ตัวซอมบี้ เดี๋ยวเติมยาก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวผมต้องเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน เดี๋ยวต้องล่อมันมาแต่ละตัวนะครับ ได้ไหม โอเค ล่อมาแล้ว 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 ฟัน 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 เรียบร้อย ผล ได้อะไร ได้ผ้า โอเค ตัวนี้เติมยา โอเค ผมต้อง ล่อไอ้ตัวนี้นะครับ พื้นที่มันน่าจะไม่เยอะเท่าไหร่นะไอ้ตัวเนี้ย โอเค เดี๋ยว ต้อง อุ้ย ไอ้จิงโจ้ อือหือ อือหือ โอเคเดี๋ยวเข้ามา ไหนหมดยังเฮ้ยตัวนี้มีด้วยโอ้โหมีสามตัว ได้ไหม ค่อยๆค่อยๆไม่อยากเอ้ยเอามาแล้ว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 แล้วล่อมันออกมา ล่อมาไม่เรียบร้อย เดี๋ยวต้องล่อไอ้ตัวนี้ออกมาสองตัวนะครับ โอเคตัวนี้มีกล่อง โอเคได้ได้ตัวหนึ่งได้ตัวหนึ่งได้ลูก ฟันฟันอุ้ยอุ้ยโอ้โห มันออกไปไม่ได้มันเหมือนมันหนืดนะครับ โอ้และไอ้ตัวนี้ก็ระเบิดไวซะเหลือเกินเนี่ย โอเค เหมือนอาวุธผมจะไม่พร้อมแล้วตอนนี้ ใกล้จะพังอยู่แล้วโอ้โห มีอาวุธไหม โอ้โหไม่มีอาวุธมีโทรศัพท์ เดี๋ยวนะ ผมต้องทำการค้นแถวนี้ก่อนละ โอเคตัวนี้มีอาวุธนะครับมีอาวุธ มีหมวกมีกระเป๋า อาวุธปืนผมยังใช้ไม่ได้นะตอนนี้เพราะว่ากระสุนหมดนะครับ โอเคผม ต้องล่อมันมาแต่ละตัวก่อนเหลือแค่สองตัวเอง โอเควันนี้น่าจะได้ตัวหนึ่ง ปึ๊บปึ๊บเฮ้ย ระเบิดไวมาก ทำไมที่นี่มันระเบิดไวจังวะ โอเคเหมือนผมจะเสียเลือดนะเดี๋ยว รอรอไปสักพักก่อนนะครับ เข้ามาตรงนี้อุ้ยนี่ไงมีปลอกกระสุน มีปลอกกระสุนเนี่ยด้วยนะอ๋อนี่ไงน้ำน้ำ ตัวนี้หินนี่ไงทำคันแรกเลย โอเคเหมือนเลือดผมจะยังไม่หายนะเดี๋ยว ใช้ผ้าพันแผลไปแล้วไม่ใช่เหรอ อ๋อเหมือนโอ้หิวน้ำบะโดเอ้ย ลืมดูนะครับว่ามันเป็นศูนย์ โอเคตัวนี้ผมกดอะไรไม่ได้เลยเพราะว่าของผมเต็มนะครับเดี๋ยวกลับบ้านกันก่อนดีกว่า โอ้เมื่อกี้ตึงมือมากเลยนะครับกระสุนก็หมดด้วย เอ่อปืนผมหมดนั่นแหละคือปัญหานะครับโอเคตัวนี้สร้างเสร็จยัง เอ่อเหมือนจะยังไม่เสร็จนะครับ เหลืออีกนิดนึงเหลือประมาณสองนาทีนะครับ แล้วค่อยมาสร้างกันตรงนี้เอ่อเดี๋ยวต้องผมต้องหาอาวุธก่อนผมจำได้ว่าผมมีอาวุธ เดี๋ยวมาดูที่ฝั่งด้านนอกกันก่อน ผมไม่มีอาวุธเลยผมต้องสร้างอาวุธก่อน โอเค เอ่อ อาวุธที่สร้างได้ก็มีแค่ตัวนี้ใช่ไหม ส่วนพวกนี้อ่านี่ไงพวกนี้ก็สร้างได้นี่หว่า ปืนปืนล่ะกระสุนกระสุนต้องเตรียมดินปืนด้วย ดินปืน ดินปืนมันสร้างที่ไหนวะ อ่าตรงนี้ไม่ใช่ นี่ไม่ใช่ หรือว่าที่สร้างที่ด้านนอกนี่ทางที่ไอ้ตรงนี้ ไม่มีแฮะ ทางนั้นก็ตรงนี้ ไม่ใช่อีกเอาไอ้ดินปืนนี่มาสร้างตรงไหนวะเนี่ย เดี๋ยวต้องดูดีๆก่อน เอ่อ เหมือนจะไม่มีนะครับ ไหนมาดูซิ โอเค เอ่อ ดินปืน เดี๋ยวมาดูที่ตรงนี้กัน อ่า ดินปืน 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 อ๋อ นี่ไง เจอแล้ว ดินปืน เอ่อ มันมีแร่กำมะถันนะครับ ไอตัวนี้ แล้วก็ เอ่อ ไอตัว ไอตัวถ่านนะ เราต้องสามารถสร้างเองได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องไอตัวนี้ก็ได้ โอเค เดี๋ยวผมเก็บตัวนี้ก่อน ผมจะทำการสร้างไอตัวนี้ เดี๋ยวนะ เอ่อ สิบชิ้นใช่ไหม เฮ้ย ผมจำได้ว่าผมมีเสื้อผ้าใส่นี่วะ เดี๋ยวหาใส่ก่อน โอเค ผมก็ได้หาเสื้อผ้ามาใส่แล้วนะครับ แต่ผมยังไม่ได้กดตัวนี้เลยเนี่ย เดี๋ยวว่าเราจะมากดกันก่อนครับ ตัวนี้มันเป็นเหมือน เอ่อ การเพิ่มเลเวลนะครับ ของบังเกอร์นะครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าไอ้ตัวนี้มันจะทำอะไร แต่ว่าถ้าเราชนะมันนะครับ มันจะให้ตัวปลดล็อก skill มานะครับ ตัวนี้ ผมได้แค่ตัวนี้เองนะครับผม ไอ้ตัวนี้เพิ่มเลือดนะครับ เดี๋ยวเราจะมากดอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่าข้อเสียของมันก็คือว่าซอมบี้จะเข้ามาโจมตีบ้านเรานั่นเองนะครับ เหมือนเป็นการทำภารกิจอะไรสักอย่างนะครับ โอเค เราต้องคอยคุ้มกันบ้านนะครับ ไม่ให้ซอมบี้มาตีนั่นเองนะครับผม ไม่แน่ใจว่ามันจะตีไอ้ตัวนี้เราหรือเปล่านะ เดี๋ยว บังเกอร์เราอยู่มีแต้มอยู่ประมาณ หนึ่งพัน นะครับ เราต้องพยายามกำจัดซอมบี้ที่เข้ามาโจมตีบ้านเรานะครับ โอเค น่าจะมีไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผมเพิ่งเลเวลแรกนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยได้เล่นไอ้ตัวนั้นนะครับ ออกไปแต่ฟาร์มของอย่างเดียว ฝั่งนู้นก็มีเหรอ ฝั่งนี้ก็มี โอเค ยี่สิบเก้า นัด เดี๋ยวเดี๋ยว เหมือนมันจะตีเราด้านหลังนะครับ โอเคนี่ โอเค ผ่านแล้ว นี่ไงเรียบร้อย บังเกอร์ปลอดภัยนะครับ โอเค ได้ skill มาหนึ่งอันนะครับ เปิดเข้าไปดูซิ ตัวนี้ได้อะไร เฮ้ย ตัวนี้ได้สามว่ะ เอ่อ ถ้าเราไม่เอานะครับ เราทำการ refresh ใหม่ เราก็จะได้ตัวนี้ แต่ว่าผมได้ตัวนี้ผมพอใจแล้ว อ่า ถ้าเพิ่ม damage นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการก่อสร้าง เดี๋ยวผมเอาตัวนี้ดีกว่าให้มันเต็มดีกว่านะครับ โอเค กดไปที่ไอ้นี้ อย่าเพิ่งให้คะแนน โอเค เดี๋ยวผมจะเข้าไปเล่นอีกครั้งก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าอยากรู้ว่าไอ้อีก มันจะให้อีกอันเท่าไหร่นะ เดี๋ยวนะ ตัวนี้ให้ห้าใช่ไหม ตัวนี้ผมไม่มีอุปกรณ์ใส่เลย เดี๋ยวผมต้องไปหาก่อน มีหิน มีเหล็กนะครับผม แล้วก็มีไม้ ฟืบเข้าไปด้านใน อัญมณี ตัวนี้ใส่ ไอ้ตัวเหล็กนะ ตัวนี้แปด โอเค เริ่มกันเลย โอเค Repack Battle ไหนเข้ามาสิ ยี่สิบเจ็ด นัด เอาดิ จะหมดไหม จะหมดไหม อุตส่าห์เหลือเศษปืน สี่ปืนยังเหลือครึ่งหนึ่งนะครับ โอเค บางทีมันก็เกิดบั๊กนะครับ แต่ว่ามันมันไม่พุ่งเข้ามาหาเรา มันเหมือนจะมันอยู่ด้านนอกนะครับ แต่ว่าตัวนี้น่าจะไม่มีปัญหาอะไรแล้ว เพราะว่าเหมือนมันจะอัปเดตใหม่นะครับ เดี๋ยวเฮ้ยมีมาปะ อุ้ยเกือบโดนเราเสีย เดี๋ยวนะ ตัวนี้มีสองตัวนะครับ เฮ้ยเหมือนมันจะไปตีบ้านเรานะครับ เฮ้ยเหมือนมันจะพังไอ้ตรงนี้เราอะนี่ไง โอเค เท่าเดิมประมาณว่าเท่าเดิมแสดงว่าเลเวลเรายังไม่สูงนะครับ มาดูที่ตรงนี้กันก่อน เฮ้ยถ้าถ้าเราเอาตัวนี้ล่ะ ไม่ได้นะวะ เลเวลนี้เลเวลห้า เดี๋ยวนะ เอ่อ ตัวนี้การตีหินนะครับผม เอ่อ ตัวนี้เป็นการเพิ่มเกราะไอ้ไม่หิวน้ำใช่ไหม ตัวนี้มองหาซอมบี้ เดี๋ยวตัวนี้มันเพิ่มแล้วนี่หว่า เดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้ก็ได้ โอเค ตอนนี้ผมยังเลเวลอยู่ ยี่สิบเอ็ด อยู่นะครับ ยังไม่เพิ่มนะ การฆ่าซอมบี้แต่ละตัวมันเพิ่มยากนะครับ มันไม่ได้เพิ่มแบบแป๊บเดียวถึงเลเวล ห้าสิบหกสิบ เลยนะครับ เผื่อจะเพิ่มขึ้นก็ใช้เวลานะครับผม เดี๋ยวผมจะดูก่อนว่าผมต้องการอะไรบ้างนะ เพราะว่าปืนผมก็สร้างแล้วนะ ในนี้ผมสร้างหมดแล้วนะครับผม มันให้สร้างครั้งละสองชิ้นนะครับผม ก็คือว่ากำหนดสูงสุดก็คือสองชิ้น แต่ว่าตอนนี้ผมอยากได้ไอ้ตัวนี้มากเลยเนี่ย ไอ้ตัวนี้ผมต้องไปฟาร์มฟาร์มก่อนเพื่อให้เลเวลสูงขึ้นนะครับ แต่ว่าพวกนี้ผมยังไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่โต๊ะตัวนี้ก็จริงๆผมก็สร้างได้แหละเพราะว่ามีของนะครับผมแต่ยังไม่สร้างดีกว่านะ เออผมจะเอาของมาสร้างไอ้ตัวนั้นมากกว่านะครับ ตัวนี้คืออะไร อ๋อ ตัวนี้เป็นโต๊ะเกี่ยวกับไอ้นั่นนะ ยังหาชิปไม่ได้เลยนะครับ โอเค น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ เดี๋ยวผมไปฟาร์มของเพิ่ม ไปไม่ใช่ไปฟาร์มของสิ ไปกำจัดซอมบี้นะครับ เพื่อเพิ่มเลเวลดีกว่านะครับ มันจะได้ทำให้เราได้สร้างปืนอะไรที่ดีมากขึ้นนะครับ แล้วก็หาอุปกรณ์ไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม เดี๋ยวมาฟาร์มที่ตรงนี้ดีกว่า